แต่ H คือจะเหลืองอ๋อย <laughs> งงไหมคำว่าอ๋อย อาจจะแบบ นี่มันภาษาอะไรแต่จริงๆนะเวลาเขาเรียกเขาเหลืองอ๋อยใช่ไหม มันไม่ใช่เหลืองแป๊ดอะเหลืองแป๊ดนั่นมันแดงปะแดงแป๊ด <laughs> โอเค เหลืองอ๋อยใช่แล้ว ก็คือถ้าเป็น H จะเหลืองแบบพบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ก็มาถึงในส่วนของ RECALL แล้วนะ Empower เนี้ยลงคลิปไปแล้วนะคะ เหลือ Trade ที่มีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้เนาะ Summon ก็มีอยู่แล้วค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าจะลงคลิปนี้ไปไอ้พวกก่อนหน้านี้จะได้ลงอะไรไปบ้าง แต่ว่า Empower คือลงไปแล้วอันแรกนะคะ ส่วน Op Shop Op Shop เนี่ยไม่พูดอะไรมากค่ะ Op Shop เป็นการซื้อ Op เพื่อเอาไปแบบ ทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเพิ่มดาว เราขาดสัดส่วนเราก็ซื้อที่นี่ใช่ไหม ถ้าเกิดแบบใช้เพชรใช้ทองอะไรเงี้ยก็ตามที่เขาบอกมานะ แต่ว่าก็ต้องดูนะว่าชิ้นส่วนน่ะมันแพงไปไหมหรืออะไรเงี้ยมันคุ้มที่จะแลกไหม ถ้าชิ้นส่วนน้อยๆซื้อไปเหลืออีกนิดนึงอ่ะก็ซื้อไปลองดูนะคะ ส่วนอันเนี้ยที่หลักๆแล้วก็คือจะเป็น RECALL ค่ะใน part นี้ part นี้คือ RECALL เนี่ยเป็นกรรมวิธีที่ยังไงก็ต้องเจอไม่ว่าจะเอาไป summon หรือ Empower นะคะ จริงๆก็ถ้าเรามีมังกรตัวซ้ำมากๆ แล้วเราก็อยากจะเพิ่มดาวถูกไหมอะถ้าสมมุติทรายกรณีที่ทรายมีตัวเนี้ย แต่ว่าทรายอยากจะให้มังกรตัวนี้เก่งขึ้น เพราะว่าทรายไม่เคยมีดาวถูกป่ะทรายก็เลี้ยงมังกรให้ถึงระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาน้องมาสกัดเย็น หรือว่าทำให้เป็น ตัวกลมๆ ก็คือเขาเรียกว่า orb orb อันเนี้ยมันเป็นเขาจะเรียกว่าอะไรทำให้มังกรไปสู่ Dragonverse ก็คือ ส่วนประกอบทั้งหมดเหมือนเป็นส่วนประกอบหนึ่งเหมือนเอาแบบดวงวิญญาณไปใส่ตัวนั้น เพื่อเอาไปทำให้อีกตัวหนึ่งแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการมีตัวซ้ำอ่ะสมัยก่อนที่ไซเล่นอ่ะมันยังไม่เคยมีต้นไม้นี้ ต้นไม้นี้ก็คือตอบโจทย์ว่าพอเราผสมแล้วมันซ้ำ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 อย่างเงี้ยมันเอาไปทำอะไรได้ถูกปะนอกจากมังกรมันก็จะเปลืองพื้นที่ habitat แต่ถ้าตัวเก่งมีเยอะๆมันก็เอาไว้สลับสู้สำหรับตอนนั้นอ่ะนะแต่ตอนเนี้ยก็คือรวมร่างกันไปเลยสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีต้นไม้นี้เกิดขึ้นมา ถือว่าคนคิดเกมเขาคิดมาแล้วแหละว่าเออเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเขาก็มีการปรับปรุงพัฒนาอะไรเงี้ยตลอดเวลานะคะ Dragon City เป็นเกมที่ปรับปรุงตลอดเวลาจริงๆ เพราะฉะนั้นคือถ้าเขาไม่ปรับเนี่ยเกมมันน่าจะตายไปตั้งแต่ปีแบบ จริงๆเราคิดว่าปีแบบ 2012 ใช่ป่ะที่สายเริ่มเล่น ช่วงเกมมาใหม่ๆ ตอนนั้นยังอยู่ใน Facebook ก็คือ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนเพราะตอนนั้นอะ Facebook อะยังไม่มีในมือถือนะ เออ ถ้าจะเล่าให้ฟังก็คือ ยังอยู่ใน Facebook ต้องเปิดคอมเล่นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมือถือพวก Android iOS อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้บูม มันยังเป็นระบบที่แบบคนไม่ได้ใช้มือถือ แบบเล่นเน็ตอะไรหลักๆขนาดนั้นนะคะพอตอนหลังก็ มันเริ่มมีแอปที่เริ่มพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่ามือถือสมาร์ทโฟนนะคะมันก็เริ่มดีคล้ายๆว่าทุกคนก็ใช้ใช้ใช้ขึ้นมาเนาะตอนนั้นก็เป็นยุคเริ่มแรกของสมาร์ทโฟนที่กำลังเกิดขึ้นมาพวกยุคนั้นก็จะมีโซนี่อะไรเงี้ยเกิดขึ้นมาในยุคแรกๆสายก็เป็นสาวกโซนี่สู่อารยธรรมอยู่ช่วงนั้นก็เล่น Dragon City แต่ว่าพอเราเลือกฝั่ง Android อ่ะ Android อ่ะมันไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อย support อะไรเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็น iOS มากกว่า ส่วนใหญ่แอปที่มีนะคะ เวลาทำเขาจะทำ iOS มากกว่า อย่าง iPhone iPad อะไรอย่างเงี้ย iPad ก็เพิ่งเกิดขึ้นมาช่วงนั้น จริงๆ iPad ก็น่าจะเกิดนานแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกเรารู้จัก iPad ช่วงนั้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัว Dragon City เนี่ย ก็ไปมีแอปที่เล่นได้ใน iPad only แล้วก็แบบเรายังมี iPad คือตอนนั้นอะให้เพื่อนลองโหลดเกม แล้วก็แบบอยากเล่นลองเล่นดูให้เพื่อนโหลดเกม Dragon City แล้วก็ขอล็อกอินเข้าไปหน่อยอะไรไปเล่นอะไรเงี้ย iPad เพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบดีใจจังเลยฝั่ง iOS เขามีแบบเกมให้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ว่า iPhone มีไหมนะ แต่ก็เป็นแอปตอนนั้นน่ะมันแยกแค่ คล้ายๆว่าตอนนี้ก็เป็นคือ iPhone iPad เงี้ยอาจจะมีแบบ only เท่านั้นนะ ไม่สามารถโหลดข้ามกันได้อะไรเงี้ย แต่ตอนหลังเขาก็มีแอปที่โหลดได้ทั้ง iPad แล้วก็ iPhone อะไรเงี้ย ทั้งๆที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS เดียวกันนะ อันนี้เล่าแบบทางแบบ ประวัติการพัฒนาของเกมมาอะไรเงี้ยที่เราผ่านมา ตอนหลังนะคะทรายกลับมาเล่นน่าจะยุคปี 2015-2016 ใช่แล้ว แล้วก็เริ่มทำ YouTube นะคะ ตอนนั้นน่ะ ก็ไปรู้ว่า โอ้ Dragon City มีแอปมือถือแล้วเหรอ ก็เลยไปโหลดใน store เหมือนไปเจอโดยบังเอิญนะเพราะว่าหาเกมเล่น แล้วก็เล่นเกมอื่นๆอะไรเงี้ย ปรากฏว่าอ้าวมีก็เล่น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 อยู่คนเดียว แล้วก็มาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เพื่อนช่วยเปิดเกาะแล้วเหรอ ไม่ต้องค่อยใช้เพื่อนเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็เพื่อนเราก็เลิกเล่นไปเยอะแล้วไง เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบแยกย้ายอะเนาะ พอจบมหาลัยอะไรเงี้ย ก็ทำงานก็ไม่ค่อยมีใครมาเล่นหรอก เราแบบมาเล่นกลับมาเล่นก็เล่นคนเดียวเราเริ่มสนุกก็เลยเริ่มกลับมาทำ YouTube ใช่แล้ว แบบเหมือนเริ่มทำ YouTube เพราะว่าคือเล่นคนเดียวแล้วมันแบบอยากแบ่งปันอะเรารู้สึกว่า เกมมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอะแล้วก็แบบรู้สึกสนุกอยู่คนเดียวมันไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> คือแบบก็เลยแบบ ทำทิ้งๆไว้อะอย่างน้อยตัวเองก็ได้ดูอะไรเงี้ยคือแบบมันสนุกดีนะ ตอนนั้นก็รู้สึกเกมมันทำให้เรารู้สึก เราพึ่งตัวเองได้เยอะอะมันไม่ได้ต้องใช้เพื่อนแบบเปิดเกาะ หรือว่ามันเป็นยุคที่แบบ Facebook หรอต้องส่ง request ให้เพื่อนเยอะแยะมากมาย เกมสมัยก่อน Facebook ชอบให้เพื่อน request นะคะ แล้วก็ ก็ช่วยทำภารกิจแหละ คือถ้าไม่มีเพื่อนก็คือจ่อยเลยอะไรเงี้ย มันเป็นเกมที่แบบต้องขอความร่วมมือ แต่ว่าตอนนี้ก็ตัดปัญหาค่ะ อย่างเช่นขยายเกาะตอนนี้มีน้องมาถามเหมือนกัน ส่วนเราก็คุยกับเพื่อนเรียบร้อย ทำยังไงดีเวลาขยายเกาะเนี่ยใช้เพื่อน 15 คน แล้วเกมเขาล้างเพื่อนที่ไม่ได้เล่นกับเรานานไปแล้ว คือตอนนี้ list เพื่อนทรายเหลืออยู่ 2 คน เนี่ย you have two friends นะคะ ตอนนี้ใช้เนี่ย 15 คนเนี่ย คือแบบเนี่ย True Friend ก็มีอยู่2คนเขาโชว์อยู่ตรงเนี้ยเราก็แบบอ้าวแล้วจะทำไง สุดท้ายคือวิธีแก้นะคะ อันนี้คือบอกน้องอีกคนหนึ่งที่ inbox มาถามแล้ว ก็คือเนี่ย buy expansion with gem ก็คือซื้อเพชรไปเลยเพื่อจะขยายรู้สึกจะ 20 เม็ดละมั้ง เราเห็นแวบๆว่าตรงนี้มันจะแบบถ้ามันสีม่วงๆจะ 20 นะคะ แต่ว่าทรายยังไม่ได้ unlock เกาะไง มันก็เลยยังไม่โชว์ แต่ว่าตัดปัญหาไปเลยนะ ประมาณนี้ดีกว่า เอ๊ะ ทำไม recall เรื่อยมายัน <laughs> ถึงแบบขยายเกาะแล้วก็ประวัติเกม เอาเป็นว่าเล่ากันเพลินๆแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ recall ไม่มีอะไรมาก เลือก แล้วก็จบกด recall แล้วก็รอเวลาเพื่อให้ เอ๊ะ อันนี้ต้องรอไหมอะเหมือนจะรอเวลานะ เพื่อให้กลายเป็น orb นะคะอ่ะทรายเลือกตัวหนึ่งก็ได้ทรายจะเลือกเพียว เพราะว่าเพียวมันเยอะมาก ตอนนี้ คือผสมเพียวๆยังไงก็ได้เพียว กดไปที่ recall อ่ะ เอาใหม่นะ เลือกตัวนั้นนะคะ กดไปที่ recall แต่ว่าทรายไปเจอมาว่า อันนี้คือจากที่แบบตัวเองเลี้ยงมังกรขึ้นมานะ ตอนนี้สัดส่วนในการที่เราจะ empower นะคะ อันนี้ก็คือมีพูดในคลิปอื่นๆด้วยนะ ก็คือเรื่องการที่เราจะสะสมออฟเพื่อเอาให้มันลงตัวเพื่อจะเอาไป empower ส่วนใหญ่เราทำให้แบบสกัดเย็นหรือว่าให้น้องมังกรเป็นลูกแก้วเนี่ย เพราะเราอยาก empower ถูกปะส่วนใหญ่เป็น process empower หมดเลย ก็คือต้องเอามาย่อยเพื่อเอาไปเพิ่มดาว empower คราวนี้มันจะลงท้ายด้วย 120 มังกรครั้งแรกที่ดาวแรกนะคะ จะต้องใช้ออฟ120 นะ แต่ว่าเวลาที่เราเอาไป recall หรือว่าทำสกัดเย็นน้องเนี่ย 1 ตัวถ้าเกิดเลเวล1อ่ะ มันได้แค่ 30 ลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเลี้ยงน้องมังกรอ่ะให้ระดับหนึ่งก่อน เพื่อให้ได้สัดส่วนเยอะอะอย่างเช่นทรายเลี้ยงถึง 30อ่ะสมมุตินะ อันนี้ทรายไม่ได้ใจเอาน้องไปทำเป็นลูกแก้วนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสู้หลักนะคะ เพิ่มดาวไป ลองดูที่คลิป Empower เพิ่มดาวได้นะคะ อันนี้ก็คือจะได้ 120 เอ้ย 140 เลยถ้าเลเวล 30 ก็คือเกินมาเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นแปลว่าต้องเลี้ยงมังกรให้เลเวลขึ้นไปนะคะ เพื่อจะได้สัดส่วนที่มากขึ้น วิธีคือเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเลี้ยงที่เลเวล 20 นะ เพราะว่ามันจะได้สัดส่วนที่ออฟที่ได้นะคะ จะ 60 อันพอดี อ่ะ เดี๋ยวให้ดู จริงๆมีในคลิป Empower เหมือนกัน แต่ว่ามาอธิบายในคลิปนี้ด้วยนะคะ จริงๆก็ย้อนดูได้ อ่ะ อันนี้มันหายากหน่อยไงว่ามังกรตัวไหนถึง 20 โอเค Wild Dragon นะคะ ตอนนี้ Wild Dragon ทรายได้ 60 พอดี เห็นไหมว่า 120 นะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะกาไว้ให้นะ พยายามจะบอกทุกคลิปที่นึกได้นะคะว่าอย่าลืมนะเลเวล 120 มันจะลงตัว เพราะว่า 2 ครั้งไง จริงๆอ่ะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงอ่ะ ให้เลยแบบ 40 ไปเลยก็ได้ แต่มันเปลืองอาหารเนี่ยสำหรับทรายจะรู้สึกว่าถ้าผสมได้ 2 ตัว 3 ตัวเงี้ย ก็เลี้ยงไปเลยแค่ 20 อ่ะ มันยังไม่ได้เปลืองอาหารมากขนาดนั้นอ่ะ ก็ได้เลย แล้วก็เอามาย่อย 2 ครั้งอะไรประมาณนี้ อาจจะต้องเสียเวลาในการ recall หรือว่าสกัดเย็นน้องนิดนึง แต่ว่าไม่เปลืองอาหาร เพราะอาหารก็สำคัญเหมือนกัน ดีกว่านะ โอเค อันนี้นะคะ เลเวล 20 เห็นไหมว่า orb ที่ได้นะ ก็จะเป็น 60 พอดีเป๊ะเลย 62 ครั้งเป็นเท่าไหร่ 62 ครั้งก็คือ 120 เพราะฉะนั้นจะ empower ได้นะ เนี่ยเลย ง่ายจบทุกอย่างค่ะ ก็วิธีนะคะทรายจะขอไปเลือกน้องเพียวละกันเนาะ ตัวนี้ขอไม่เลือกละกัน Y นี่เอาเป็นว่า Y นี่ยังผสมกับตัวอะไรไม่สำเร็จเลยได้แต่ Y ทรายจะเลือกที่ 30 นะคะ เย่แต่ว่าถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไร อันนี้อีกอันหนึ่งข้อจำกัดคือจริงๆแล้วอ่ะดาวแรกอ่ะใช้ 120 ถูกปะ แต่ถ้าดาวที่2อ่ะใช้ ดาวแรกนะใช้ 120 อันนี้คือกรณีที่ไม่มีดาว แต่ดาวที่2ก็คือตัวที่เคยทำให้มีดาวขึ้น1ตัวแล้วเนี่ยจะใช้ 200 เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวออฟที่ใช้ในการ empower ที่เราจะต้องหามาให้มากขึ้นอ่ะ ก็คือยิ่งดาวเยอะยิ่งต้องเก็บออฟเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แต่ว่าไม่แน่ใจว่า 3 4 5 เนี่ยจะต้องเก็บอีกเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นว่าก็คือมันต้องเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องผสมมังกรให้มากขึ้น หรือเก็บอะไรจากไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอาจริงก็เพียวอ่ะ น่าเก็บที่สุดแล้ว เพราะว่าผสมอะไรก็เหมือนเกลือไปหมดเลยนะคะ เกลือทุกอย่างเนี่ยก็ดูสิ ผสมอะไรมาก็เนี่ยอีก9ชั่วโมง อันนี้เหลือ7ชั่วโมงละ ผสมออกมาก็เป็นเพียวอยู่ดี ก็แบบ อ่ะโอเค งั้นเอาเพียวไปเพิ่มดาวทดลองดาวไซส์ก็เลยมันเป็นแบบไปทดลองเพิ่มดาวเป็นตัวแรกของเกาะก็คือตัวเพียวนี่แหละ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ตัวเพียวไซส์ก็คือ1ดาว เห็นปะ อันนี้คือตัวทดลองที่ทรายแบบลองมาเล่นนะ ลองระบบซิยังไงอะไรเงี้ย แต่มันมีข้อที่โอเคอย่างเช่น อ๋อ แต่ว่า Joker Off จริงๆ Joker Off ใช้ได้นะ สำหรับ แต่ว่า Joker Off จะใช้ในกรณีที่ว่าจะต้องแบบชิ้นส่วนที่มีคือมันเยอะหน่อยไง มันก็เลย อันนี้ก็เลยแบบ ไม่สามารถช่วยได้ ถ้าไปดู summon น่าจะช่วยได้ โอเค ในส่วนของ summon นะคะ Joker Orb ช่วยได้ Joker Orb คืออะไร Joker Orb ก็คือส่วนเติมเต็ม ส่วนเติมเต็มที่ แบบเหมือนเป็นตัว spare ว่าแบบ ไม่พอนะ แต่ว่าเรามีตัวสำรองให้ ซึ่ง Joker Orb เก็บได้ตามอีเวนต์ แล้วก็เก็บได้ตาม Dragon TV ที่แจกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ Joker Orb อันนี้เห็นปะอ่ะเดี๋ยวโอ้ scroll อีกแล้วคือจริงๆเราชอบ scroll นะ แต่ว่า มัน scroll ยาวไปอะ ใจเย็นยัง อันนี้เพราะว่า Space Being นะคะ โดนเขาเรียกว่าอะไร summon อยู่ มันก็เลยจะวิ่งไปหาตัว Space Being ตลอดเวลา แต่ว่าจะให้เห็นว่า Joker Orb ถูกใช้ยังไงเนาะ คือบางทีอะเวลาที่เราคำนวณในการที่ทำให้น้องแบบกลายเป็นลูกแก้วอะเราจะต้อง คำนวณว่า มีเท่านี้จริงๆอะอยากจะใช้ Joker Orb แทนไหม เพราะว่าถ้าใช้แทนมันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ recall หรือว่าสกัดเย็นน้องเพิ่มขึ้น หรือว่าเสียอาหารไปในการเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค สีเหลืองๆเนี่ยก็คือการใช้ Joker Orb ปะ เอ๊ะ แต่ว่ามันจะเป็นส่วนที่แทนกันได้ ทำไม100เต็ม100ล่ะ Only one can be summoned at time ตอนนี้อ่ะไหนดูสิ สีส้มใส่มี22อยากจะแฮชมากเลย แต่ว่าตอนนี้ ไม่ว่างนะคะ ประมาณนั้นเลย ก็เลยเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Joker Orb Joker Orb คือส่วนเติมเต็มนะ เช่นแบบมี 80 ใช้ Joker Orb อีก 20 ก็จะทำให้ ได้ตัวนั้นกับเป็นหลอดที่จะเต็มขึ้นนะคะ ก็คือจะได้แบบ summon มังกรขึ้นมา โอเค Empower ก็ใช้ Joker Orb ได้ นะ ใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะคะ มาพูดถึง Recall ดีกว่า เราจะกดก็ไม่ได้กดสักทีนะ โอเค มา ก็จะเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้ได้นะ Duplicate ไหม All ไหม อะไรเงี้ย มันก็จะเลือกมาให้นะคะ ทรายเลือกตัว Duplicate แต่จริงๆก็คือขึ้นหมดอะเห็นปะไม่เปลี่ยนอะไรเลย จริงๆอะ Storm Magus Dragon นะคะทรายแบบ ที่ผิดพลาดจากการแบบว่า <laughs> summon อะอันนี้เดี๋ยวทรายต้องเลี้ยงให้ถึงเลเวล 40 ก่อน เพราะว่าทรายมีชิ้นส่วนแค่ ชุดเดียวเท่านั้นนะ เรียกว่าเป็นชุดเดียวดีกว่า เพราะว่าเขาแจกมาบวกกับ ตอนนี้ก็คือมีอีกอันหนึ่งทรายดันไปเผลอ summon ไง ก็เลยจะต้องเลี้ยงตัวที่เผลอ summon เนี่ย ให้เยอะๆ เพื่อจะเอามา เป็นลูกแก้วนะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูที่ตัวน้อยนะคะ กดที่นี่นะ ตัวที่อยากจะเลือก summon นะคะทรายยกเป็นตัวอย่างเนาะ เพราะตอนนี้เพียวทรายเยอะมาก ก็เลยเอามา recall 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 ไปเรื่อยๆแล้วกัน กด recall แล้วก็จะถามแบบ confirm นิดนึงว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะทำสกัดเย็นน้องหรือเปล่านะ หรือว่าเผลอไปกดอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีค่ะ ไม่ได้แบบกดแล้วก็ได้เลย คราวนี้ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เพียวดราก้อนนะคะ ไปสู่ Dragonverse 30 orb หลังจากที่เรา recall เสร็จนะ ก็คือเราก็จะทำให้ เนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีอีก 6 ตัวนะ ที่ยังเป็น same type อะไรเงี้ย เหมือนแบบเขาแบบแค่เตือนเฉยๆก็ยังเหลืออีก 6 ตัวนะ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะแบบ โดน recall ไปแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยคือ 1 อันนี้คือทำเรียบร้อยแล้ว ฟ้าผ่าลงมาก็คือสลับ เอฟเฟกต์ระหว่างตัวนี้นะคะ กับตัว orb ที่มี ก็จะได้ orb เหลืองๆตามสีของ Rarity เนาะ ประมาณนั้น orb นะคะ แบ่งตาม สีอะแบ่งตาม Rarity นะคะ สีเหลือง เหลือง เหลืองเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน แต่มันไม่เหมือนกันซะทีเดียว ประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยมาอธิบายเนาะ อันเนี้ยก็ 1 ตัว 30 อันก็ยังใช้เวลา 16 ชั่วโมง กับ 29 นาที คือไม่ใช่ว่า งั้นแปลว่าไม่ใช่ว่าตัวไหนที่จะเร็วนะ เพราะว่าตอนนี้คือทุกตัวก็เวลาเท่านี้เหมือนกัน แปลว่า process ทุกอย่างคือนานประมาณ 16 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็ใช้เคตัดก็นานเท่าเนี้ย ก็เลยว่าแบบ อ๋อ งั้นก็ไม่ต่างแหละ ไม่ว่าจะตัวไหนก็ใช้เวลาเท่าเดิม โอเค จะได้ไม่มีผล เพราะจริงๆก็ process พวกนี้ค่อนข้างนานค่ะ ทั้ง recall empower แล้วก็ summon อะไรเงี้ย ค่อนข้างเสียเวลา พยายามเลือกตัวที่เราคิดว่าคุ้มค่าที่เรารอนะ มาเราอธิบายในส่วนของ orb กันดีกว่า สีของ orb นะคะ แบ่งตาม rarity อย่างที่บอก ก็คือ C ก็คือสี เงินแบบนี้นะคะ ตามสีตรงนี้ ส่วน Joker Orb ก็จะสีเดียวกัน แต่ Joker Orb ความต่างของมันก็คือจะมีตัวโล่ข้างหน้า ก็คือจะบอกเป็นตัว C R V R หรือว่า อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู ปุ๊บ C นะคะ ก็คือ R หรือว่า Very Rare เห็นปะ E L H อันเนี้ย Joker Orb จะต่างกันที่ตรงนี้จะมีแบบเหมือนป้ายข้างหน้าของไข่ ของตัว Orb นะคะ บอก แล้วก็ R ก็จะสีส้ม เห็นปะว่าเป็นมังกรแถบสีส้ม โอเค ต่อด้วย Very Rare Very Rare จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือเอาฟิลเตอร์ออกหน่อยก็ได้เพื่อไม่งง ก็คือ Very Rare ก็จะเป็นสีเขียวตามตัวโล่ สัญลักษณ์ของ ความยากตัวนั้นนะคะ แล้วก็ตัวอันนี้เลย ตัว E หรือว่า Epic ก็คือจะเหลืองแต่คล้ายๆตัว H นะ แต่ H คือจะเหลืองอ๋อย <laughs> งงไหมคำว่าอ่อย อาจจะแบบ นี่มันภาษาอะไรแต่จริงๆนะเวลาเขาเรียกเขาเหลืองอ่อยใช่ไหม มันไม่ใช่เหลืองแป๊ดอะเหลืองแป๊ดนั่นมันแดงปะแดงแป๊ด <laughs> โอเค เหลืองอ่อยใช่แล้ว ก็คือถ้าเป็น H จะเหลืองแบบ เอาจริงๆแล้วว่า E อะเหลืองสวยกว่า เพราะมันดูมีประกายส้มๆ แล้วก็คือเหลืองดูแพง แต่ถ้าเหลือง H อะมันจะเหลืองแบบ เหลืองคือเหลืองเลยอะเราไม่ค่อยชอบเหลืองแบบเนี้ย มันจะไม่ทองก็ไม่ทองนะ แต่อันนี้คือมันออกทองทองด้วยซ้ำอะดูไม่แพงอะน่าจะสลับสีกันใช่ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบ ให้เห็นว่าเป็นออฟของฝั่ง H นะอะไรเงี้ย ก็คอยดูดีๆแล้วกันเนาะ ส่วนในนี้ก็จะเป็น E นะคะ ก็จะเป็นสีออกส้มๆนิดหนึ่ง ส่วน L ก็คือม่วงตามสีของมันเนาะ ประมาณนี้นะคะ วิธีการดูออฟแล้วก็ถ้าโจ๊กเกอร์ออฟก็กดตรงนี้ จบแล้วสำหรับการ recall ที่อะไรเนี่ย คุยหลายเรื่องมากจริงๆ ก็เป็นคลิปที่ยาวมากตอนนี้ 19 นาทีเข้าไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่อง recall แล้วกันเนาะทรายก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เล่านู่นเล่านี่เพลินอยู่นะ <laughs> ก็ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาอะไรติดอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอจบกันแค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าตรงเนี้ย ถ้า recall เสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวมันจะมีให้กด confirm พอ confirm ปุ๊บ ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ปุ๊บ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  อันนี้ไปย้อนดูคลิป Empower ได้ ก็คือเวลา recall อะไรเสร็จอะมันก็จะมีแบบตื้อเหมือนแบบ ลูกแก้ววิ่งขึ้นมาแค่นั้นจบแล้ว แล้วก็ลูกแก้วก็จะเข้ากระเป๋า ของเราในตัวสะสมแล้วเราก็เอาลูกแก้วไปทำอย่างอื่นได้ ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ